ผมอยากฉลองวันเกิดกับทุกคนจังเลยครับ สวัสดีครับทุกคน ผมมีอะไรจะบอกทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับใกล้จะถึงวันเกิดของผมแล้วนะครับ ปีนี้ผมก็24 แล้วครับผมแอบบอกด้วยนะครับว่าทาง FelinaCanino และ FelinaCanino Wift เนี่ยเขาจัดกิจกรรมมาเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในวันเกิดปีนี้ของผมด้วยนะครับ มีทั้งหมด 2 กิจกรรมครับผมโดยทุกคนนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมไหน หรือว่าอยากจะเข้าร่วมทั้ง 2 กิจกรรมเลยก็ได้ครับผมแต่ผมแอบบอกนะครับว่าของรางวัลทั้ง 2 กิจกรรมเนี่ยไม่เหมือนกันครับเรามากันที่กิจกรรมแรกเลยดีกว่าครับผมกิจกรรมแรกนะครับชื่อว่า Gulf Fan Meet by FC นั่นเองครับเป็นกิจกรรมสำหรับคนที่อยากจะเจอกับผมแล้วก็น้องอาซานะครับผมจำกัดจำนวนเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้นนะครับโดยเราเนี่ยจะได้มาทำกิจกรรมสุด Exclusive ด้วยกัน อย่างแรกนะครับผมทุกๆคนเนี่ยจะได้ร่วมถ่ายภาพกับผมแล้วก็น้องอาซาครับส่วนอย่างที่2นะครับเป็น Unseen Photo Book ครับผมอย่างที่3นะครับผมทุกๆคนเนี่ยจะได้ร่วมเล่นเกมแล้วก็ทำกิจกรรมกับผมและก็น้องอาซาครับส่วนสำหรับกิจกรรมที่2นะครับมีชื่อว่า Gulf Share Gift ครับผมเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ลุ้นรับของรางวัล Exclusive Gift นะครับผมมีทั้งหมด 4 แบบนะครับโดยในทุกๆแบบเนี่ยจะมีลายเซ็นของผมอยู่ด้วย ชิ้นแรกครับผมเป็นตุ๊กตาหน้าเหมือนกันไหมครับ นี่เป็นตุ๊กตาแบบผมเองครับ ในเมื่อมีผมแล้วก็ต้องมีน้องอาซาครับผมนี่เป็นของรางวัลแบบที่2ครับเป็นตุ๊กตาน้องอาซาครับ เหมือนไหมครับที่วางโทรศัพท์ครับผมเป็นลายของผมแล้วก็น้องอาซาครับส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นหมอนรูปหน้าน้องอาซานั่นเองครับผมบอกว่าผมแอบไปลองนอนมาแล้วครับนิ่มมากนิ่มเหมือนพุงอาซาเลยครับเนี่ยดูครับอ๋อแล้วผมลืมบอกไปครับสำหรับกิจกรรม Gulf Share Gift นะครับผมทุกๆใบเสร็จที่เข้าร่วมนะครับทุกๆคนเนี่ยจะได้เข้าร่วมบริจาคอาหารให้กับน้องหมาและก็น้องแมวจรด้วยนะครับร่วมกับผมในวันเกิดผมปีนี้ด้วยนะครับผมโดยทุกๆ1ใบเสร็จนะครับทางแบรนด์เนี่ยจะสะสมอาหารเป็น1ซองหรือว่า1กระป๋องนั่นเองครับพูดมาขนาดนี้แล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการร่วมสนุกเนี่ยต้องทำยังไงให้ทุกคนนะครับไปติดตามได้ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียข้างล่างนี้เลยครับผมนะครับอยากจะร่วมฉลองวันเกิดกับพี่ๆทุกๆคนมากๆเลยนะครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกิจกรรมกันเยอะๆนะครับไว้เจอกันนะครับ